ช่วงนี้มีคนดูมากมายแต่ยังไม่ได้กด sub อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับผมให้ถึง500
Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy.
มา หลุดใช่ไหม จัดไป
เดทบอสไปสาธุ
มหาคุกทาทาลัส
มึงเปลี่ยนมั่งเดี๋ยวมึงเอาร่างผู้ดีมามั่งเลย เฮีย
ก็มันมีโคม่าสวยไอ้สัตว์
กินสวยจังวะ
เอาอันนี้ก็ได้อะเอาอันนี้ก็ได้ ดูง่ายดีอาจจะโจมตีไม่โดนด้วยก็ได้
5 minutes later.
มา Welcome to the Arena คอร์สอะไรที่มันดีๆ ลีกหนึ่งทีไม่มีเฮียอะไรดีเลย เฮียดแหม หยุดจะได้นี่แล้วกัน เดี๋ยวเขาสั่ง300หน่วยมาจุกเหรอ เราเจออะไร
เอาก็ skill หนึ่งกูมันนั้นได้พุ่
เก็บ
ง
เราเจอกากัสโอเลนากากัสโอเลนา
เนาะ เฮ้ยเนี่ย skin สวย
ก็มีโล่ด้วยวะ อันแหน่หนึ่งทีไม่เอาเราจะตีดอกไม้ดอกไม้ตรงนี้มีหนึ่งจุด เอ้ยแน่หลบทัน เฮ้ยเข้าเลยเหรอ ตีไอตัวนี้ก่อน โอ้โหวิ่งโคตรเร็วเลย อ้าวติด ใบไปหนึ่งที โดดไป สกัดไอ้อ้วนนี้ให้อยู่ มึงจะตายแล้วครับ สวย
กันไว้กันไว้กูจะตีเลือด
กัด คุยกันหน่อยเพื่อน มันมาชุบโอเลน่ามันจะชุบโอเลน่า มันจะชุบโอเลน่าโดนวงบีบโดนวงบีบโดนวงบีบ รู้จักกระดูกน้อยไปแล้ว
ไอ้เหี้ยดับเจอแม่งใช้ได้ดีมาก
ไอเทมกดติดขี้ได้
มันลด
ละมั้งอ่านคร่าวๆ มันเต้นมันเต้นอยู่มันเต้นอยู่ มันเต้นอยู่มันเต้นอยู่คลาสสิกอะ ไปเย็ดเค มาแล้วเต้นเสร็จแล้วมันเต้นเสร็จแล้วมันเต้นเสร็จแล้วกูอยู่กันสองคนเพื่อนโทษที โทษทีว่ากูอยู่กันสองคน กูอยู่กันสองคนน่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งโดดตรงนู้น
ไอ้เหี้ยเมาส์มันหล่อนน่ะคุย
วิ่งจูก่อน
แล้วแม่งเลือดเยอะด้วยมึงเอ้ย
เอาไอ้เหี้ยไม่ข้ามอีก
เอา เรียบร้อยกระดูกกู
เฮ้ย
จริงๆนะ skill หนึ่งกูไม่มี damage เบาชิบหาย
กูกด พลาดอ่ะไอ้เหี้ย รอบที่3หมาก่อนเลยเหรอ ที่ทิ้งว้าวะ เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วเอาได้เอาได้มึงเอาเลย
กัดแม่งเลย
สวย กำลังไป
เอ้ยตีดิเออ ไอ้ยอย่าหลบเหรอหลบเหรอ อะไรเล่นอะไรเรา
ลุกกันเก่งเนาะ
เมียเราจะไม่รับซีซี3วิ ไอเคนะ
ไม่เป็นไรไม่มีตีอยู่แล้ว
กูไอสัตว์ซีซี
มีแต่ knock up มึง knock up ไอ้สัส
ซีซี อ้าวยืนเฉยยืนเฉยยืนเฉยเอ้ยยายเคยืนเฉยเขาเล่นแผน
อ๋อมันเป็นแผนเหรอ
นี่ไงสัตว์มีแบ็คคิวก่อนเลย กัดแม่งเลยนี่ผมบอกแล้วอย่าให้ตัวนี้มันหลุดใน Arena อุ้ย
ปุ๊บแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันจะชุบยี
กูตายอ่ะ
โอ้ชิดมันชุบยีทัน
ไม่ไหววะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยมันเอายีมายืนมันเอา
มัน
ไม่มันความเสียหายจริงนะกูดูความเสียหายจริงจากไอ้เรเนตันแบบเต็มที่เลย
ตาย ไม่ไหว
มันเป็นความเสียหายจริงแล้วก็ยีมันยีตีติดไอ้นี่ตีแล้วเลือดไหลเหมือนเรามีดาเลียสอีกตัวหนึ่ง
อืม
จะรอดกันหรือเปล่าเนาะ
เจออะไรอาริมอเตอร์ไค
มึงก็ต้องเอาไอ้เหี้ยมึงพูดแล้วมึงก็เอามา
กูแน่ๆมันไม่มีอันอื่นแล้วอะ
โอ้ยมันใครเจาะจริงไอ้เหี้ยความเสียหายจริงไอ้กูเบื่อเพื่อเวลาเจาะความเสียหายจริงกูเจ็บชิบหาย มาได้วิญญาณมังกรไฟแล้ว บอสเป็นไพรส์รอบที่5
ถึงอตันกูเลยนะไอ้เหี้ย เฮ้ยระเบิดสิเลียนเว้ย
อุ้ยที่หายละ
เอา
โอ้โห มาให้โดนตันแท้ๆ
กูแน่แน่
ใช่มึงแน่ๆ
แน่เด็ดเน็ตไอ้เหี้ยแรงอ่ะโอ้ยแม่ง
โอ้ย โอ้ย
นี่มีกันเวทใช่ไหม
ฝากด้วย ขอหนีก่อน โอ้สวย ขอหนีก่อนที่จะหนีไปตีกินผลไม้แม่งไม่มี <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย มันได้ไงสัตว์
เดี๋ยว
บอสเป็นหลัก
เปลี่ยนเป็นเซฟได้ไหมบอด เฮ้ย
เปิดมาด้วยอันนี้ก็เลย
ใจเย็นเลย
ค่อยๆตอดอะได้อยู่ กัดแม่งเลยเฮีย ไม่เห็นวะ
แต่กูแรงอยู่
ไม่เห็นวะนี่ไงบอกแล้วมันจะมาแพ้คู่เรานี่แหละ กูมีประหารไอ้หนู
บางนะเจอ
จะมาเล่นกับไดโนเสาร์คล่างกระดูกอย่างนั้นเหรอ จะหลบได้หรือเปล่านั่นแหละปัญหา กูก็ยังต้านเวท
ไปนำไปเลยงั้นนะมึงอะ
กูก็ยังต้านเวทมาเยอะ เล่นข้างนั่นไงกูว่าอะไรเฮีย เขาก็จุกตัวปลอมไอ้สัตว์
แล้วมึง
มันอยู่นู่นดูตะเกียงได้ กัดไปก่อน
3 2 1
เรียบร้อย ดีว่ามันยังเบิร์ดมึงไม่ตายนะไอ้เหี้ย
เนี่ยกูโดดปุ๊บมันชนเลยไอ้เหี้ยแม่งเด้งขึ้นบนฟ้าเลยเมื่อกี้
เจอคลาสสิกบูดาไคอีกแล้ว
มอเตอร์ไซค์ของเต็มไวจังอ๋อเอฟเฟกต์ของอะ ทำไมของมันเต็มไวมันเต้นอยู่ใช่ไหม
ใช่มันเต้นอยู่
เต้นอยู่อะ
นี่ไม่ต้องกัดเก็บกัดไว้ใช้ตัวนี้ดีกว่า เก็บกัดไว้ใช้ตัวนี้ดีกว่าโคตรเร็วเลย
เต้นอยู่อะฮะ เต้นอยู่อะ รู้ใช่ไหมว่าต้องโดดเข้าไปเลยอะ
ใช่ เราจะมัว รีรอช้าอยู่ใดเล่า
ไม่เป็นเซฟ
เราก็เข้าไปเลย แต่มันจะล่อความสหายจริงมาตีใส่กู ตีใส่กูตีใส่กูตีใส่กูเหรอ ให้มันเสร็จไปตีทางนู้น เรารอก็ได้นะ เรารอก็ได้นะแต่มันก็มาหา เนี่ยต่อเซตไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มา
รอกูมีอัตเตียได้อยู่
เรียกกูเต็มแล้ว อย่าโดนตรงกลางแค่นั้นแหละ
เอ้า
เรียบร้อยบอกแล้วเล่นจิตวิทยา อ่ะสุ่มอีกรอบ สุ่มได้อะไรวะไม่สู้เฮียไม่ได้มองแล้ว ในสุดฮอสติลผมก็ 2,000 เป็นยักษ์ใจเลือด 11,000 นี่ไปสมลูก
เฮ้ยถอดหัวถอดหัวโชว์ดิถอดหัว
กดอะไร control
ตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวสองกับตัวสอง ตัวสองเออถอดหัว
เออถอดหัวเฮียตัว
หมวกหลุดไหมหมวกหลุด
หมวกไม่หลุดไอ้สัส ตัวโคตรใหญ่
ต้องรีบเต้น
วิ่งเลยมันกดโกดวิ่งเลยมันจะต่อเซต
เอาขอบคุณครับ
อะไรมึงคิดดีแล้วเหรอมาเจอกูหนึ่งหนึ่ง คิดดีแล้วเหรอ อยู่นี่แหละ โอ้ยเฮีย
กัดไปยัง
ยังไม่ได้กัด
เลือดมึงจะหมดเพราะไอ้เซฟนี่แหละ ชุบกูก่อนได้นะ
ได้ เอ้ยกัดแม่งเลยไปไหนเลือดเต็ม
สวัสดี
<laughs> เลือดเต็ม เลือดเต็ม <laughs> กัดแล้วเลือดเต็ม อ๋อ ยักษ์ย่อย อ๋อมีเลเซอร์
เฮ้ยกูเคกูได้อันนี้ว่ะ
อะไร
เลดบอส
ไอสัตว์ raid boss ไม่ได้เหรอ
ว่า
มึงแล้วแต่มึงจะเล่น raid boss ก็ได้อะ กูเอา อะไรดีวะ แล้วก็ได้โล่แล้วกัน โอเมนยังใช้ได้ไหมเนี่ยเจอไอ้คาซิกเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
งั้นกูได้ออก
ไม่มีคีย์เปลี่ยนเลย
อะไรเดียเปอร์เซ็นต์ฮาร์ดเหรอ
เดี๋ยว
ซันไฟ ซันไฟดีกว่า
เออ กันไฟดีกว่า
เฮ้ยกูน่าจะเอาไอ้นั่นมาเฮียเอ้ย
กันกูด้วยนะ
ไม่ละ <laughs> อารันเลดบอสปรับกันวะเนี่ย
มึงหน้าได้ไอ้เหี้ยแต่มึงไม่ได้
ไม่เป็นไรกูคุ้มกัน
ไอ้ยกันหน่อยมันจะเอาแล้วมันไม่เต้นแล้วมันจะเอาอย่างเดียว
คุ้มกันอยู่ คุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่ถ้ากูกันไหวนะ
โอ้แรงนะ โอ้ยไหวเลือดมึงอย่างเยอะไอ้เหี้ย
ไหว ไหวไหวเลดบอลแล้วเรียบร้อยดึงไป 1-1เลย
เข้ามาเลย
รอดไหมนะ
ไม่น่ารอด
ไม่เป็นไรละลายไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งมีซันไฟวะมีซันไฟวะเพื่อนมึงแน่ใจจะยืนตีกับกูเหรอมึงจะยืนตีกับกูจริงอะมึงจะยืนตีกับกูจริงอะ
สวย ไอ้เหี้ยอย่างแรงแล้วกู
บิ๊ก บอส จอย
แล้วจอกูบัก
ต
จอกูบักเลย
ัวมึงหายไปแล้วไอ้เหี้ย